หลายคนอาจจะเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ แต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์ แต่มันเป็นเรื่องของสองมือของนักกายภาพบำบัดกับความรัก และก็ความมุ่งมั่นในการที่จะทำให้คนไข้ ที่อยู่ในความดูแลของเราเนี่ยค่ะดีขึ้นนะคะ
ทางที่โรงพยาบาลเด็กอะค่ะให้การดูแลน้องเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็คุณครูโป่งอะค่ะคุณครูวิรงรอง ไม่ไม่ใช่แค่ว่าช่วยในการที่จะฟื้นฟูศักยภาพของน้องนะคะให้ให้พยายามกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้เป็นเป็นปกติแต่ว่าคุณครูโป่งคือใส่ใจดูแลในทุกๆขั้นตอนในการรักษาซึ่งจริงๆแล้วพาน้องมาตั้งแต่ น้องเป็นเบบีเลยอะค่ะจนตอนนี้นะคะก็ยังแบบ ดูแลดีดีมากๆเหมือนเดิมแล้วก็ สอนแบบทุกขั้นตอนด้วยความแบบ เอ่อ ด้วยความตั้งใจในทุกๆขั้นตอนที่สอนเลยอะค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณคุณครูโป่ง ที่ให้ความเอ็นดูแล้วก็ให้ความความรู้ในเรื่องของการกดจุดไวต้านะคะแล้วก็ ที่ที่ผ่านมาทั้งหมดในทั้งที่เป็นเรื่องของการสอนด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของกำลังใจให้กับคุณแม่นะคะในการที่จะแบบดูแล ทั้งทั้งร่างกายตัวน้องแล้วก็ ทางจิตใจพ่อแม่ด้วยเพราะว่ามันก็ต้องแบบควบคู่ไปด้วยกันซึ่งคุณครูโป่งคือ ทุกๆอย่างจริงๆค่ะต้องขอบพระคุณคุณครูโป่งมากๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับอของพี่วิรงรองนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเรียกพี่โป่งนะคะ สำหรับพี่โป่งค่ะได้ทำงานร่วมกันก็เป็นการร่วมงานที่ดีค่ะเพราะว่าพี่โป่งเป็นคนที่ตั้งใจทำงานอย่างมากค่ะแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะทำงานอย่างมากสำหรับการที่จะพัฒนาของเด็กให้ดีขึ้นนะคะในส่วนการทำงานของ field เด็กนะคะมีการพัฒนาของการทำงานด้านเด็กอย่างต่อเนื่องและพัฒนาอย่างตลอดซึ่งโครงการ Vita Therapy ค่ะ โครงการนี้สำหรับตัวฝ้ายเองคิดว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์กับเด็กและพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างมากค่ะแล้วก็โครงการนี้จะที่พี่โป่งพัฒนาอยู่เป็นประโยชน์ ในด้านของการพัฒนาให้เด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งส่งผลทำให้พัฒนาระดับประเทศชาติของของเราได้นะคะแล้วก็ทำให้เด็กกลุ่มนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ
ครับสำหรับความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับพี่วิรงรองนะครับผมรู้สึกว่า พี่วิรงรองนะครับเป็นหัวหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงานนะครับทั้งในด้านของ การทำงานนะครับคือ พี่วิรงรองเนี่ยเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการทำงานเป็นอย่างมากนะครับมีความทุ่มเทในการทำงานเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยพี่วิรงรองแกก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำงานให้เพื่อนร่วมงานได้ครับมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์แล้วก็มีผลงานนะครับทางด้านกายภาพบำบัดในผู้ป่วยเด็กมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาโดยไวต้านะครับหรือว่าการคิดตัวนวัตกรรมต่างๆเพื่อที่จะ ให้เด็กนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อช่วยเหลือเด็กพิการทางด้านการเคลื่อนไหวเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับขอบคุณนะครับที่พี่วิรงรองเนี่ยเป็นคนสอนให้รู้จักการทำงานนะครับทั้งในด้านต่างๆสอนให้รู้จักทั้งในเรื่องของการรักษาผู้ป่วยเด็กนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับรางวัลที่พี่วิรงรองได้รับในครั้งนี้ด้วยครับ
เป็นงานที่หลงรักนะคะ เรียกว่ามี passion ดีกว่านะคะ เวลาที่เราเป็นนักกายภาพบำบัดเด็กเนี่ย เราก็จะได้ทำงานร่วมกับไม่ใช่เด็กอย่างเดียวเนาะ มีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเหมือนการทำงานกับครอบครัวนะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวของของผู้ป่วย อีกอันนึงก็คือว่าบทบาทของเราเนี่ย สามารถสร้างคนที่มีคุณภาพหรือว่าเด็กที่มีคุณภาพให้กับสังคมไทยนะคะ แล้วก็ประกอบกับนักกายภาพบำบัดเด็กนี่จำนวนน้อยนะคะ ก็เลยเลือกที่จะแบบอยากเป็นนักกายภาพบำบัดทางด้านนี้เพื่อที่จะ พัฒนางานด้านกายภาพบำบัด ในส่วนที่ขาดต่อไปค่ะ ต้องใช้คำมันอาจจะโบราณนิดไปนิดนึงนะคะ เรียกว่ารักและศรัทธาในวิชาชีพนะคะ หมายถึงว่าเวลาที่เราทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราทำด้วยความ มุ่งมั่นไม่ย่อท้อ แล้วก็มองเป้าหมายเป็นหลักนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก หลายๆครั้งจนเรามองเห็นแต่เป้าหมาย เราไม่เห็นแล้วว่าเราล้มหรือเราลุก อันนั้นก็หมายถึงว่ามุ่งมั่นไม่ย่อท้อค่ะ อันนี้เป็นแรงบันดาลใจของตัวเอง จริงๆการเป็นนักกายภาพบำบัดเนี่ย เอ่อ เราอาจจะไม่ได้คิดถึงแค่ที่เราดูแลรักษาผู้ป่วยใช่ไหมคะ แต่ว่าหน้าที่ของนักกายภาพอีกอันหนึ่งก็คือสืบสืบทอด สืบต่อความรู้หรือว่าประสบการณ์นะคะ หรือว่าความล้มเหลวของเราก็ได้เนี่ยถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องต่อๆไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของนักกายภาพบำบัดที่เราจะได้รับเกียรติในการที่จะถ่ายทอดความรู้ ถ่ายทอด ประสบการณ์ทักษะให้กับรุ่นน้องนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นการสร้างพลังใจให้กับตัวเองเวลาที่เราเห็นแววตาของน้องที่จะกระหายความรู้ มีความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปในวิชาชีพของเราอะค่ะ โดยส่วนตัวนะคะก็มีชีวิตการทำงานเนี่ยค่ะพร้อมๆกับเห็นการเติบโตของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะซึ่งก็ได้เห็นความแตกต่างทันสมัยนะคะในการที่จะผลิตบัณฑิตนะคะทางกายภาพบำบัดเนี่ยค่ะเพื่อคืนเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพให้กับสังคมนะคะเพราะฉะนั้นก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้รับรางวัลสุริยะรังสิตในครั้งนี้ค่ะ วันแรกที่เราได้ใส่เสื้อกาวอะค่ะ จะเป็นวันที่เรารู้สึกว่ามันมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะมีความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นวันที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะปฏิญาณตัวว่าเราเป็นนักกายภาพบำบัดที่ดีนะคะให้กับทั้งคนไข้แล้วก็สังคมนะคะแล้วก็วิชาชีพเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆค่ะจำความรู้สึกอันนี้เอาไว้นะคะเวลาที่เรามีเหตุการณ์ที่เราท้อแท้นะคะเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในวิชาชีพอยากให้น้องเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ศรัทธาแล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าค่ะเพื่อ เอ่อสร้างสรรค์ งานวิชาชีพของเราให้มีคุณค่าแล้วก็ให้เป็นที่ประจักษ์ของสังคมต่อไปนะคะ